บาไป
บ่แล้ว
เอาใส่บ้านน่ะ
มันสิเสียหลักแต่ยังไม่เสียหลักดินี่
มันเหล็กมันถอยอีกหน่อยนึง ว่า
แต่ยังมันหงาย
ต้อง
เอา
หลังกันนะ
โยงเสาลงคักกว่านี้ปะ
ยกขึ้นได้ปะ
บ่ได้บ่ได้
ฮะ
บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวคอยคอยคอยสิร่อง
เจ้าเจ้ายกขึ้นได้ปะทิศ
คอย คอยสิร่องความฝ่ายมันคือด้วยต้น
บ่ได้บ่ได้
เอออยู่ไปมันขึ้น อยู่ไปขึ้นอยู่ไปขึ้น อยู่ไปขึ้นอยู่ไปขึ้น อย่าหลุดยกใส่บ้านขึ้น ค่อยๆได้มันดิน
เฮ็ดไม่งามมากมื้อ
ป้าสมพ่อมาบ่มานำกันตัวนี้อยู่หุ่นตัวนี้
บ่ก็ส่งไปแล้วดิมันไปแล้วดิ มันสั้นลงแล้วมันย่างไปบ่ได้เนาะ
เออวันนี้พูดถึงนั่นละนั่นละได้การแล้วหัน
เลยออกมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยออกไปว่าเลย ข้าอยู่ในเหล็กมันออกไปบ่ได้หรอก
แม่นมันซัดลงไปแล้วแม่ เบื่อเฮ็ดไม่งามมาเลยเอาเหล็กงามน่ะ
นั่น
เฮ็ดไม่งามจังซี่
โอ้ดีๆโอ้บักนี่สิ
เออไว้สุกกินเลยเพราะท่านมันสิพาข่อยเดือหลัง
เออนั่นละนั่นละนั่นละนั่น
โอ
เดี๋ยวจัดเอง
้
แต่เดือหลังไอ้คือทิ่มท่ออย่างเดียวดิ
เออ
เอาอีหลีมันผิดท่ามัน
เอ้ยบ่ได้ถิ่มตะขวางนี่จริง
เออทิ่มท่ออย่างเดียว
โอ้โห ห้าเมตรห้าสิบมันบ่สร้าง
ครับ
ห้าเมตรห้าสิบเด้อค่ะความสูงห้าเมตรห้าสิบ
สูงเติบอยู่ดิ
เนาะ
โอ้ยเนาะ
บ่เฮ็ดหลังคานี่สิบ่ได้เอาหลังคาแปะรถ
โอ้ยบักสูงตีแตกเงี้ยๆพุ่นล่ะเป็น
อืม
แล้วก็เขาต้องทักจากข้างล่างคือเราสาวขึ้นเลย
ครับแล้วก็ต้องต้องเฮ็ดพักแต่ทางตาราง
อืม อืม
ถึงเฮ็ดทั้งๆบ่ได้
อืม เมื่อนี้ล่ะห้าศูนย์แตกคือได้ขึ้นโครงเหล็กเลย
บ่เอาบ่เอาเอาสนามมาเลยเดี๋ยวค่อยเอาที่หลัง สนามมารับเลย
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าสองสองห้านี่คันคันลั่นนี่คือว่าได้ขึ้นโครงหลังคาเลยถ้าไปหักสองตัวนี้มา
จะลดลงไปสั้นแรกเจ้าโอเจ้าสิคันสนามได้บ่ลงสั้นแรก เจ้าไปคันสั้นแรกไปคันสั้นสอง
เอาอันขานั่นไปมาอีกอะเอาขานี่มาไว้นี่ ถ้าเหลือเลยเนี่ยอันนั้นมันอ่อน เอาขาตัวนั้นมาอีกไหม เอาขาอันอันนี้
ห้าเมตรห้าสิบเด้อค่ะเสาสูงห้าเมตรห้าสิบ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ไป
เอามาอีกเสียก เชือกจะไปเตะ
ทีเดียวได้บ่ ทีเดียวได้บ่
เออมาสองท่อนหัวบุกหัวล่างแม่นบ่
ไม่ไปเชื่อ
บุล่าง
ค่ะซึ่งหินทรายบ่พอเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้แอดมินก็ได้สั่งมาเพิ่มอีกค่ะพี่น้องค่ะซึ่ง กำลังสิต่อเสาเนาะค่ะพี่น้องเสานี่ความยาวทั้งหมดนี่ก็สิเป็น ห้าเมตรห้าสิบเด้อค่ะความยาวของเสาเนาะค่ะเพื่อที่สิให้ ขึ้นเหนือเศียรของพระพุทธรูปเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อืม อืม ก็ขอขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อค่ะ ที่ได้ร่วม กับแอดมินมาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะร่วมบุญมาเนาะค่ะ อืม ค่ะ ความสำเร็จมีได้ย้อน เอฟ ซี แฟนช่องเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ที่บ่ถิ่มบ่ปาบ่ล่าบ่ไล่เนาะค่ะแอดมินขอยกขึ้นเหนือหัวเหนือเกล้า เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะกาฝากลินฟ้าก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อเก้าห้าสองห้าเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะ แถมอีกตัวหนึ่งศูนย์ห้าได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นเลขเด็ดเลขดังมากเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งก็ตรงกันกับ เสาเฮาเนาะค่ะ ความยาว ห้าเมตรห้าสิบเด้อค่ะพี่น้องเด้อความยาวของเสาห้าเมตรห้าสิบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ซึ่งสิเอาสูงกว่าพระพุทธรูปเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อสุขุสุคนเนาะค่ะที่ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะต่อไปนี่ก็สิเป็นขึ้นโครงหลังคาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นโครงหลังคานี่ยังขาด ปัจจัยเนาะค่ะที่สิซื้อเหล็กเนาะค่ะพี่น้องค่ะเส้นหนึ่งก็สิประมาณหกร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอศาลาเพราะว่าศาลาเฮาใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะใส่อยู่ประมาณ ร้อยเส้นเนาะค่ะเส้นละหกร้อยบาทค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเส้นละหกร้อยบาท ค่ะนี่แหละค่ะความสำเร็จมีได้ย้อนพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะมาซอยกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะแอดมินได้มีค่าน้ำมันไปทำคลิปทำข่าวมาฝากมาต้อนเนาะค่ะถ้าผู้ใดข้ามโฆษณาแสดงว่าผู้นั้นบ่ซอยแอดมินเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าแอดสิได้รายได้จากโฆษณาของทางช่อง YouTube เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าผู้ใดบ่ข้ามโฆษณาก็สิไคแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเพราะแอดมินได้ค่า น้ำมันไปทำคลิปทำข่าวค่ะพี่น้อง ก็สิต่อเสาขึ้นซ้ำเหล็กพุ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อห้าเมตรห้าสิบเนาะค่ะพี่น้อง ห้าเมตรห้าสิบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เสาเนาะค่ะพี่น้องห้าเมตรห้าสิบ ค่ะฝากไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะอย่าลืมกาฝากลิ้นฟ้าเนาะค่ะไปทำพิธีขอกับอีพอปูนาคมหาลาภเนาะค่ะกับครูบาอาจารย์ดังทางบ้านไผ่เมืองพลเนาะค่ะ ได้ เก้าห้าสองแล้วก็ห้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะแถมศูนย์ห้าห้าห้าศูนย์เนี่ยนะเนาะค่ะพี่น้องนำเด้อค่ะเลขความยาวของเสาศาลาการประเรียนทั้งหมดยี่สิบสี่ต้นเนาะค่ะความสูง ห้าเมตรห้าสิบเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้มันหมานน้ำกันเนาะค่ะเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้องคะบรรยากาศหลังฝนตก ถล่มทลายเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทำความสะอาด ทำหมาจอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะทำความสะอาดเนาะค่ะ ฝนก็ได้ถล่มทลายมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องเป็นสายน้ำ ถ้าอยู่ได้ไปเป็นนี่นะได้พญานาคคือสิงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้ปู่ให้โชคให้หมานเนาะค่ะพี่น้องสามตัวตรงเนาะค่ะก็สิได้โชคได้หมานนำกัน ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางไปขอกาฝากลินฟ้าเนาะค่ะเพื่อมาสร้าง ศาลาการประเรียนเนาะค่ะสร้างน้ำบ่อกอศาลาไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ฝนตกแห้งมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดินทางมาทำหมาจอกตอนนี้ก็คือเห็ดก็สิเกิด ดอกกระเจียวกระไลค่ะพี่น้องค่ะมาได้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะยินดี ต้อนรับเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู้ขู่สุคนเด้อค่ะเดินทางมาได้ค่ะพี่น้องค่ะมา กินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะมาเก็บผักหวานเก็บดอกกระเจียวเก็บเห็ดนะคะพี่น้องบัดนี้ เห็ดก็สิขึ้นแล้วพี่น้องก็แดดออกมื้อนี้เนาะค่ะมื้ออื่นนี่เก็บเห็ดได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็ดตุ่มแต่ว่าผักหวานนี่มายามใดก็ได้กินนะคะพี่น้องเด้อเพราะว่า อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะทำมาจอก อืม ตกตมพี่น้องตกตม นะคะสร้างกะการรอเสาต่อเสาค่ะสั้นสองนะคะมื้อนี้เด้อเพื่อที่สิสูงกว่า พระเจตเนาะค่ะเพื่อที่เวลาเฮ็ดหลังคาค่อยสิบ่ได้อันนั้นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสูงกว่าองค์พระใหญ่เฮาเนาะค่ะองค์ปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้องเด้อผู้ใดเดินทางมาขอหยังก็ประสบความสำเร็จเนาะค่ะว่าสิมาให้แอดมินแจ้บ้าแจ้บนให้ผลไม้เก้าอย่างอิหยังก็มา ลอง อันนั้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ลองมาลองขอเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเละตุ่มเปะในจักหน่อย อืม ค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้สั่งทรายสั่งหินมาเพิ่ม รอเสาบ่พอค่ะพี่น้องค่ะ ทรายกับหินรอเสาบ่พอได้สั่งมาเพิ่ม ก็ขอขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะที่จองกีบบัวมาเนาะค่ะยังบ่ครบเด้อค่ะพี่น้องเด้อกีบบัวก็ยังทันได้ครบ ก็เลยท่านได้ให้สร้างมาเฮ็ดให้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้ากีบบัวครบ แอดก็สิได้ให้สร้างมาเฮ็ดให้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะร่วมแรงร่วมใจเนาะค่ะจากเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญทุกๆท่านเนาะค่ะได้ร่วม บุญมากับทางแอดมิน พรพารวยเนาะค่ะก็ได้ ดำเนินการไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะสร้างน้ำบอกอศาลาเนาะค่ะ คอยเฮ็ดคอยสร้างตามปัจจัยที่เฮามีเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีส่ำใดเฮ็ดส่ำนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะปู่ใหญ่เพิ่นอีโตนเฮาเพิ่นก็ใส่เฮาสามโตเข่งๆรางวัลที่หนึ่งศาลาค่อยสิแล้วเนาะค่ะอีพอเด้องบประมาณหลายล้านเนาะค่ะชั่วสิแล้วนี่เนาะค่ะพี่น้อง แค่เทพื้นเทเสางบประมาณ ตกเข้าไปเกือบสามแสนแล้วค่ะพี่น้องค่ะสามแสนกว่าๆเลยนะคะพี่น้องเด้อตอนนี้ทั้งค่าสร้างค่า ค่าสร้างสองแสนนะคะพี่น้องเนาะอุปกรณ์แสนกว่านะคะพี่น้องสามแสนกว่าแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ ราคาสูงค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะทายความคืบหน้าให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้รวมบุญมาเนาะค่ะ ตกแต่งเสาแล้วเนาะค่ะเจ้าภาพเสาก็ดีเจ้าภาพต่างๆก็ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดกะสิเขียน เป็นชื่อเสียงเรียงนามไว้ให้เนาะค่ะว่าครั้งหนึ่งเฮาเคยเฮ็ดศาลานำกันเนาะค่ะไว้เพื่อเป็นอนุรักษ์เนาะค่ะให้ลูกให้หลานเฮาได้กราบได้ไหว้เนาะค่ะบ่ว่าสิเฮ็ดองค์พระ หรือว่าศาลาการประเรียนเนาะค่ะไว้เป็นอนุรักษ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อ รุ่นลูกรุ่นหลานจะได้อ่านชื่อโอ้มีเฮาเคยเฮ็ดมาเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่นสิผู้ละเล็กผู้ละน้อยมันก็กลายเป็นศาลาหลังใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเสายี่สิบสี่ต้นเนาะค่ะก็ดีใจนำกับ เอฟ ซี แฟนช่องเมื่อวานนี้ที่ไปขอเลขกาฝากลินฟ้าเนาะค่ะได้เก้าห้าสองห้าเจ็ดเนาะค่ะก็ซื้อเลขเล่าก็ได้โชคได้มานทั้งสามโตสองโตเนาะค่ะดีใจนำเด้อค่ะอย่าลืมตามเลขใหญ่เนาะค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะหรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเนาะอย่าลืมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเก้าห้าสองเลขขอเฮ็ดขอสร้างห้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะให้พี่น้องทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยเด้อสิได้มารวมเฮ็ดรวมสร้างนำกันเนาะพี่น้องเนาะปรารถนาเงินก็ให้ไหลกล่องปรารถนาทองก็ให้ไหลโฮมเด้อพี่น้องเด้อปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้พันสำเร็จพันสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องค่ะโชคดีมีชัยมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนที่บ่ทิมบ่ป๋าบ่ราบ่ไร่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่โชคดีเมื่อวานนี้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากได้วัตถุมงคลเนาะค่ะของปู่สามพันตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่บอกบ่ต้องล่อหอด วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเอาไปตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะพี่น้องค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่ มือละสองหมื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามมือได้เอาเอาแบบน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะมือละสองหมื่นหรือสามหมื่น อาทิตย์หนึ่งมีสามมื้อ เฮาก็สิได้มีทุนไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแอดมิน พร พารวยเนาะค่ะ ซึ่งครูบาอาจารย์ดังๆเจ๋งๆก็ได้เดินทางมา เยี่ยมมายามนะคะมาขอพรจากปู่ใหญ่เฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ขอสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง พันสำเร็จแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้องซึ่งปู่ใหญ่เฮานี่ ปู่ใหญ่เฮานี่ยังขาดกีบบัวเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะตอนนี้จองมาสองกีบแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิได้กีบบัวเพิ่นก็สิสง่างามเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮาสิเลี้ยงกีบบัวไป นะคะเฮ็ดให้เพิ่น ก็สิงามเลยค่ะพี่น้องค่ะองค์พระก็ได้เจ้าภาพทาง ไอ้พระเกศนะคะพี่น้องค่ะพระเกศนี่ได้เจ้าภาพทางตลาดหนองไผ่นะคะพี่น้องค่ะขอนแก่นเฮานะคะแอดกกราบขอบพระคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตทาง ตลาดหนองไผ่ขอนแก่นนะคะพี่น้องเด้อกับ พี่น้องสุขุสุคนที่ทางขอนแก่นเนาะค่ะได้ร่วมบุญมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอ ให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ลอยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมาสู่ บัดนี้กะโอ้ยเว้าให้ได้จบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ถามมาว่าแอดนะคะปู่สามพันตาเพิ่นว่าบ่ต้องรอฮอดวันที่สิบหก วันที่หนึ่งเฮาก็รวยก่อนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากได้ของวัตถุมงคลของปู่สามพันตานะคะซึ่งฟันเด็ดเนาะค่ะ มาหาแอดวันจันทร์ ก็ได้แจกคนละสองสามหมื่นไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะฟันสามแปดตัวเดียวออกสามแปดนะคะเลขเล่า ปู่สามพันตานี่สิค่อนข้างแบบแม่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขเล่านี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้รับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากเข้ากลุ่มแนวทาง ฮานอยลาวนะคะพี่น้องเนาะฮานอยลาวเข้ากลุ่มฟรีบ่คิดเงินแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะเข้ากลุ่มฟรีบ่ว่าสิเป็นหุ้น หวยหุ้นนิเคอิหุ้นต่างประเทศไต้หวันเวียดนามยังก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องเนาะมีเข้ากลุ่มทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะหุ้นมีถึงจันทร์ถึงศุกร์ ฮานอยลาวมีให้ทุกมื้อนะคะทุกรอบนะคะพี่น้องคะจังใดก็ ฝากไว้พิจารณานะคะพี่น้องเนาะ